นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมา ดูถ่านนะครับ ในหลุม ว่า มีถ่านก้อนไหนบ้างที่เราสามารถนำไป ดับกลิ่นในบ้านแล้วก็ ลดนะครับ รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ จากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ซึ่งเขาจะมีฟาอินฟราเรดนะครับ แล้วก็เป็นประจุลบนะครับ ทำให้เขาสามารถดูดซับนะครับ เขาเรียกว่า ดูดซับความชื้น ดูดซับสิ่งสกปรกกลิ่นรวมถึงรังสี เหล่านี้ด้วยนะครับ ที่ทำลาย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ถ่านในหลุมนี้นะครับ มี ถ่านบริสุทธิ์นะครับ อยู่ในหลุมนี้ไหม เดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คกันนะครับ อ่ะนะครับ ผมจะใช้ อ่าตัววัดค่าโอห์มนะครับ ตัววัดค่าโอห์มตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ตัววัดค่าโอห์มที่มีขายอยู่ใน ท้องตลาดอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ สามารถ ซื้อไปตรวจเช็คได้นะครับ วิธีการนะครับก็คือนะครับ เปิดเครื่องอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับ เลือกนะครับถ่านที่อยู่ในหลุมนี้ อ่านะครับถ่านที่อยู่ในหลุมนี้ขึ้นมานะครับ เช็คเลยนะครับว่าเขามี ค่าโอห์มเท่าไหร่นะครับ ก็คือนะครับค่าโอห์มของถ่านนะครับ จะต้อง ไม่เกินหนึ่งร้อยโอห์มนะครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยโอห์มอ่านะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจนะครับ ก้อนนี้ก่อนนะครับ วิธีการก็คือเราเช็คเหมือน นะครับ การตรวจสอบ ตัวนำไฟฟ้าเลย อ่านะครับ อันนี้ก็คือห้าสิบหกนะครับ ถือว่าบริสุทธิ์นะครับก้อนนี้ อ่านะครับห้าสิบหกนะครับเมื่อกี้ อ่านะครับก้อนนี้ร้อยกว่านะครับก้อนนี้ร้อยกว่าแยกไว้นะครับ โอ้ก้อนนี้นะฮะดูนะครับไม่ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นแต่ขึ้นน้อยอ่ะไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าก้อนนี้นะครับเป็นถ่านปลอมนะครับอ่านะครับเป็นถ่านปลอม อ่ะก้อนนี้สามสองร้อยกว่านะครับสองร้อยกว่านะครับก็แยกไว้นะร้อยกว่าสองร้อยกว่าถือว่า ไม่เข้า เงื่อนไขของเรานะฮะ อ่ะอันนี้ก็สูงเหมือนกันนะครับ อ่ะอันนี้หกสิบสามนะครับ นี่ครับหกสิบสามนะครับต่ำกว่าด้วยนะครับนี่แสดงว่าอันนี้ นำไฟฟ้าได้ดีนะครับถือว่าบริสุทธิ์นะครับนี่ครับป้องกันคลื่นรังสีได้ อ่ะเห็นไหมฮะอันนี้อันนี้สามร้อยกว่าก้อนนี้นะฮะ หายไปละ อันนี้สองร้อยกว่านะครับ นะครับมันจะคละกันเนาะ อ่ะอันนี้สี่สิบแปดนะครับนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้ามันน้อยกว่า อ่ะครับถือว่าบริสุทธิ์นะครับก้อนนี้ อ่ะเราได้สามก้อนแล้วนะครับ อ่ะก้อนนี้ก็บริสุทธิ์นะครับ อ่ะอันนี้สี่ร้อยกว่านะครับถือว่า ยังไม่บริสุทธิ์นะครับนำไปปิ้งย่างได้แต่ไม่ถึงขั้นนำไป ดับกลิ่นในบ้านได้นะครับนี่ก็คือ นะครับ ถ่านนะครับที่ เรา คัดนะครับอ่านะครับที่เหลือเราก็นำไปบำรุงดินได้ นะครับบำรุงดินได้แต่ว่าถ่านที่เราสามารถนำไป อ่านะครับนำไปไว้ในบ้านนะครับเอาไว้ดับกลิ่นเอาไว้ดูดซับนะครับสิ่งสกปรกกลิ่นเหม็นรวมถึงดูดซับรังสีนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยเนี่ยก็คือเราสามารถเลือก นะครับนี่ครับเอาเครื่องตัวนี้ครับมาตรวจจับนะครับ เลือกหาถ่านที่บริสุทธิ์ที่สุดนะครับอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่า เราล้างดีๆนะครับใส่ถุงชาเนี่ยสามารถนำไปใส่ในน้ำดื่มได้นะครับเพื่อปรับค่า พี เอช นะครับ ปรับค่าความเป็นด่างนะครับเขาจะได้ให้ให้ความเป็นด่างเนี่ยประมาณ แปดจุดเก้า ซึ่งพอดีเลยกับสิ่งที่ร่างกายของ ร่างกายมนุษย์ต้องการนะครับอ่ะนี่ก็คือวิธีการเลือกถ่านนะครับ อ่านะครับบริสุทธิ์นะครับในหลุม ศูนย์บาทนะครับ